โอ้โอ้ กลัวเจ็บกันกลัวคกเจ็บกะ
ร่องรอยครับร่องรอย
เอ้ยป้านี่ยังอ่ะ
สวัสดีครับผม ปิคนิค ปิคนิคนิดหน่อยครับผม ครับผม
<laughs> อร่อยว่ะยกฝรั่งบอกอร่อยว่ะ ได้เดินป่าเลยนะเนี่ย ที่ทุลักทุเลอีกแล้ว
สวัสดีครับผม yokbavit วันนี้ผมอยู่ที่น้ำตกสมะไกกุงกิ่งสมะกิง
กุ้งไก่
มาทำอะไรกันวันนี้
<laughs> วันนี้เราจะมาทำเมนูพิเศษครับ วันนี้ครับ
นี่เรามี
เป็นอะไรติดตามชมครับ
นี่เรามีนี่พระเอกของเราคือนี้ไม้ไผ่ เอามาทำบ้อง
บ้องอะไรครับ
บ้องข้าวหลามไม่ใช่บ้องอะไรไม่รู้เดี๋ยวติดตามชมครับไป
เรื่อยๆค่อยๆ
ใส่เบียร์อ๋อใส่เบียร์เนี่ย
เฮ้ย เอา
ยกกันมันได้นะ
แล้วมันมือมันมันเป็นเนี่ย บ้องเตรียมสูตรเมนูอาหาร
เอาละ ครับ
ได้เลยนะ ได้เลย ทำได้มากเลย
ครับ ขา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  นี่เราอย่างงี้ นี่ฮะ
เออเออแม่นแม่นแม่น
ฮะ เก็บไปซ้อมก่อน รถมา
จองไว้ก่อนค่ะ
นี่นี่ ตรงกัน วันนี้เราจะทำ อะไรดี
เมนู
อ่าสามชั้น อ่อมนะน่าจะเป็นอ่อมมีใส่ปลาลงปลาร้าด้วยใส่ใส่หอมใส่กระเทียมพริกกะปิ ตะไคร้เดี๋ยวเราเอาไปจี่ให้มันแบบ ไม่ไหม้เลยเนาะ
หอม
ไม่ไหม้นะให้มันหอมๆให้มันกลิ่นมันออก
หอม
แล้วก็เอามาโขลก แล้วก็มา คลุกกับส่วนวัตถุดิบหลักเลยคือหมูแล้วมีหน่อไม้ดองด้วยครับ แล้วก็น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึงคลุกๆแล้วก็ยัดลงไปในกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็ไป ไปเผา อันนี้นี่มาจากไหนเราอะ
เมืองป้าวครับผม
เราที่จังหวัดอะไร
จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อ๋อ
อยู่เป็นเมืองที่บ่ตั้งใจไปกับไปบ่แค่ถึงครับ
อ๋อ
มีอย่างห้องนะ
ใส่ให้หมดเลยเนี่ยหอมอีกอันนึง
นี่มีอย่างห้องบอกเปิ้ลมา
อันนี้ก็มีพริก กระเทียมหอม
อ่า
เอาไปย่างไฟ
ล่า
แต่อันนี้เราต้องย่างเพื่อเอามาโขลกอ่ะไปครอบครัวไปย่างก่อนเลยเผาโดยตรง
ทำอะไรกันน่ะ
โอ้ ตากล้อง ตากล้องระวังตกลงมานะ เผาหอมเผากระเทียมพริก
เดี๋ยวก่อน ให้มันหอมอร่อย
ระหว่างระหว่างนี้เราก็
เปิดกระดองเก็บ
เดินเดินเครื่องเลยนะ รับนี่ก่อน
โอ้โห
เนี่ย
หวานจ้อยจ้อย
สัมผัสธรรมชาติ
โอ้โอ้ อื้อหือ ผมไม่ได้เลย
เต็มความหมดเลย
ผมไม่ได้เลยนะขอให้กินนี่มาได้เลย
มันหอมนะพะ
ใส่ไปเลยครับต้องกินไปถัง
สีดำสีดำ
ครัวเราครัวกากาก
ตอนนั้นน่ะไหม้ขวางเลย
เนี่ยสามัน ไหวพร้าวทำไมมันทำย่องย่อง หอนหัวปอด <laughs> โอ้
โอ้
อยู่ใดอยู่มีน้อยเก็บใส่ไปเลยปัดปัด มือปิดปิดหน่อยกะตามพริกอ่ะ
อยู่กัน
เออ กลัวเจ็บกะทิ้งกลัวคกเจ็บกะ ทำไมต้องเอามาเผากะปิ
มันหอม
ย่างให้มันหอมครับมัน
กะปิก็ย่างหอมแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวใส่เป็นตุกวัตถุดิบตัวสุดท้ายที่เราจะโขลกนะครับ อ่าถ้าเราโขลกแล้วเสร็จแล้วก็จะมาผสมกับ ตัวหมูแล้วก็หน่อไม้ดอง แล้วก็ปรุงรส แต่พ่อครัวนี่ตำพริกไม่ค่อยถนัดด้วย นะ
ไม่ไม่ค่อยตำครับ
อยู่บ้านไม่ค่อยตำมั้งเนี่ย
ไม่ค่อยตำครับไม่ค่อยได้ตำครับ
อืมต้องหัดตำบ่อยๆนะลูก
ยำอย่างเดียวครับ
ย้ำอย่างเดียวนะ
ถ้ามันฮ้อนก็ออกมาหน่อยก็ได้เลย
ได้อยู่ครับ
พ่อครัวนั่งใกล้เตาขาจะขาดอยู่แล้ว
มันจะฮ้อนอ่ะ
มีข้าวโพดด้วย
อะไรไก่กอก
บรรยากาศยามแรงนะครับที่น้ำตกสมะไกกุงกิ่ง สมกิง
กุ้งไก่
อันนี้พริกที่โขลกเนาะ
ครับ ที่เราโขลกไว้แล้วก็นี่ตามด้วยหมูสามชั้นแล้วครับ คลุกแรงๆดิ หัวเจ็บเหรอ
เดี๋ยวกัน จุ่มจุ่ม
ผงนัว อ่านี่ขาดไปได้เลยตัวเด็ด น้ำปลาร้า อ่ะคลุกดิ อ๋อควันเข้าตาถ้าถึงว่ามันหลบนี่อย่างวะ
ควันควัน
อ่าน้ำปลา เดี๋ยว เอาน้ำน้ำปลาร้ามันเค็มอยู่แล้วไม่ต้องใส่เยอะ อ่ะนี่ก่อน
โอเคเออไม่ไม่มันเป็น
หน่อไม้ดอง
ใส่เข้าไป
นะ คนที่เผาเออเนี่ย
นี่เลย
ลูกโดด
ลูกโดด ใส่เข้าไป ใบ อะไรนะใบโหระพา
ใส่เข้าไป สุดยอดครับ
เดี๋ยวน้ำล้างครกซะหน่อยสิ
วันนี้อร่อย อร่อยแน่นอน
ล้างไป จริงๆถ้าเรานะเอาน้ำจากลำธารมาได้นะมันจะมันจะ perfect มากเลย
โอ้ โหมันจะ
ครบ
กินแบบสุดๆอ่ะ
อ่า
ยังได้ก่อ
อ้าวไป
อื
อืมน่ากินเว้ยเฮ้ย
ม
ขอ
อยากกินเลยอ่ะ
ขอน้ำปลาอีกนิดนะขอน้ำปลาอีกนิด
ไป กินเลยได้ก่อ
ระวังนะระวังคิว
อ่า
เอา
นั่งครับ พับเพียบ
ช่วยกันช่วยกัน
กุลสตรีไทยครับ
กินวันนี้นะ
กินวันนี้ไม่ค่อยกิน
คิดว่ามือไหม
เออเอาว่ามือนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มือถ้าพระคุณ
ผมขอล้างหน่อยฮะ วันนี้ได้กินแน่นอนนะ
มือได้กินแน่ เฮ้ยกระทะมีนะทำไมเราไม่ใช้กระทะ
ไม่เอาอ่ะเอาว่าไม้ไผ่น่าจะหอมกว่า
ทำไม ทำไมเราไม่ใช้โอ้ทำไมมันเกาะกันอย่างเงี้ย โอ้มันพันกันเลย
มันหวานเข้าใจก่อน เข้าใจคำว่าหวานก่อน
เดี๋ยวมือมันเหลือแสบที่หาย นี่เปียก น่าจังนะหวานหวานเนี่ย ใครเป็นคนคิดเมนูนี้เนี่ย
อืมโอ้ย ทำได้แต่ใจมา
เพราะว่ามันจะหอมกว่าใช้หม้อใช้กระทะไง
เออ
เราบอกมีไม้ไผ่อันท่อนใหญ่กันเลยใช้ท่อนนี้
เรามีแค่นี้เราไม่อยากไปไม่อยากตัดทำลายป่าไปมากกว่านี้
มีอยู่ก็ใช้อันนี้แหละ
ตามวัตถุดิบที่หาได้ครับ
อืม สามชั่วโมงผ่านไปครับยังกรอกนี่ไม่เสร็จเลย
Two thousand years later.
เออ ไปใกล้ๆไปใกล้ ถ้าเราใช้กระทะใช้หม้อนี้ได้กินไปนานแล้วเนาะ
ง่ายไป
ง่ายไปเนาะ
ง่ายไป
สมมติว่าเราไม่มีไม่มีกระทะกับไม่มีหม้อเนาะ
อืม
มีแต่ไม้ไผ่เงี้ย เราก็ไม่กิน
ไม่กินดีกว่า
ยังเตอะ
ยากเยอะ
ยังโอ้
โอ้ ยางเตอะ
อืม
เสียงกระบอกเดือด แล้วก็พุ่งใส่ตา ลำบากอ่ะนี่น้ำน้ำไหล
อืมมันเดือดเลย
เทออกเลย เทออกหน่อยไหม
เททำไมอ่ะ เททำไมอ่ะ
ฮะ
ปล่อยมันเดือด
ก็มัน
มันเดือดเลย
ล้นจังเลยฮะ
มันต้องเดือดอยู่แล้วโธ่ ส้มหรือโซเดียม เราต้องเราต้องถือไว้ตลอดการย่างเนี่ยเหรอ
อืมเออเราก็วางได้เลย
มันเดือดดาลเนาะ
อืมมันเดือดมันจะสายละมึงเอาขยับลงมาว่าไม่ละ
อ้อซออ้อซอ
แม่มันจังหอมฉุย
ไอ้ข้าวโพดสุกก่อนละ ทำไมทำครัววันนี้ดูวุ่นวายจัง
โอ้ย
หน้ากูจะสุกแล้วนะ
ไก่ไฟ
หมูไม่สุกอะหน้ากูอะ
ทำไมนะทำอะไรน่ะ
นี่ก็ ไม่ไอไม่รอไม้ไผ่ละพอดูทรงแล้วไม้ไผ่ไม่ได้กินแน่
เป็นน้ำอะไรอ่ะ จุกน้ำใส่หน่อย
อร่อยหอมนัว หวานเค็มกล่ม พร้อมแดก
คั่วใน กระบอกมันจะสุกแล้วล่ะ แต่ให้มันเพื่อความชัวร์เนาะ
อืม
นี่กัน
นี่ก็มุกขนาด
มีมียกอันนี้ไง พยายามที่
หอมนะอยู่นี่ได้กลิ่นนะ
ได้เลยอ่ะ โอ้หอม สามรายการ ตอนนี้ไอ้ส่วนที่เราใช้กระทะทำ กับไอ้กับแก้มตัวนี้ก็สุกจะหมดจานจะหมดกระทะอยู่แล้วไอ้นี่สุกหรือเปล่าก็ไม่รู้เอ๊ะครับ
ใช่แล้ว
ว่าสุกยัง
น่าจะสุกนะน่าจะใช้ได้อืม
น่าจะนะ อ่ะมาลุ้นดูนี่จะรั่วอยู่แล้ว นี่จะขาดอยู่แล้ว อ่ะเรามาลุ้นกันดูนะครับ
มันโอเคนะ
เท เท เงียบกริบ
นะ
อันละ
งาม งาม
เฮ้ย
งาม
เฮ้ย
เบาเบา
อ่ามาพริกยังสุก จะอยู่ได้
ตัวญาติมาเต็มเลยว่ะ โอ้
งามเลย งามเลยมามาแฮกใกล้
เอามานอนเอาแนวนอนยกเอานอนลงเดี๋ยวมันจะเหี้ย
ๆ
ว้าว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 
โอ้โหซาร่าเยี่ยมไปเลย อยู่ในกระบอกแบบเรียงตัวกันแบบ
เอาออกทีละครึ่งดีเดี๋ยวมันร่วง
อืม นี่
อยากโจกกินเงี้ยบอ
เดี๋ยว เอาขี้เถ้ากัน
ไปซุกเหมือนกันเว้ย
โอ้ยสุกอยู่แล้ว
อ๋อนึกว่าจะบดี
มันบางหรอ
นี่อือ
หอมจัง
เหลี่ยมแต้ม
เดี๋ยวเรามาดูว่าอันไหนจะอร่อยกว่าระหว่างใช้กระทะกับใช้กับไม้ไผ่
อ่ะ
อ่ะว่าฉีกต่อ
อืม อืม
โอ้ยร้อน
หอมไหม
โอ้หอมมากหอมมากหอมมากซาร่า อือหือ ดู ดู
ร่วงหมด หมดหรือยัง
ยังยัง อันนี้แบบ แห้งๆเนาะ ฝูงบินต่ำเยอะมาก
อืม กดนี้ศูนย์ กลางศูนย์
หมดว่านะ
เหลืออยู่เหลืออยู่
เทน้ำออกก่อนค่อยโบก
โอ้ โอ้ ร้อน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  แมงวันเยอะเฮ้ย
ลงล่างลงล่างโอ้ยบินตาม
โอ้ เฮ้ยอันนี้สวยมาก
โอ้ยบินตามน้อยนะ แน่นอนแต่
อืม
ว้า
อ๋อ อืม
โอ้ทีนี้นี่งามเลยเนี่ย
อืม
ย่างไฟอ่อนๆนะ
อืม ไอ้ตรงหนังมันกรอบอ่ะ
แม่
อืม ไฟมันอ่อนไง
นี่ นี่ก็ไม่เบางั้นนะ หนังแบบ บอก จะว่าไม่สุกก็ไม่ใช่นะ
อืม
สุกอะโคตรสุกอะ
ลุกกระบอกมันบาง
ทำไม
เหมือนกันนะ
คุณอะไรฮะ
เหมือนกันแต่นี่มันจะหอมไม้ไผ่
จริงอ่ะ
รสชาติเหมือนกัน
รสชาติตรงนั้นอ่ะ
อืม
คุณที่เร็วกว่า
อืม
ก็จะเลยปะ
อืม เข้าเครื่อง
นกเครื่องนะ บอกแล้ว เรียบง่ายแต่ได้ใจความ โอ้กรอบ
ถ้าเราใช้กับบอกใหญ่อะเท้า
ๆโอ้บอกอยากกินกะ บอกไวคือดีอ่ะ
แล้วตอนเขาโบะอ๋อมันเทได้มันเนาะ
เทไง
มันเท
เทเอา
เพราะมันเหมือนแน่น
อืม
อืม
เราไม่ต้องใส่แน่นไง นี่เราเราใส่แน่นเพราะว่ามันกลัวไม่พอไง
อืม
ลืมไปด้วย โอ้
ภาพอยู่บนน่ะ
น่าดู
โอ้เรียบร้อย ไอโฟนจุ่มน้ำ
สนใจแล้ว
ไม่ไม่เป็นไร มันจุ่มได้
คุณคุณอยากคุณอยากจุ่มมานานแล้วนี่ ไอประเภทใส่กระเป๋าแบบแอบไว้ คือจะลองสมรรถนะของ
บอมันกันน้ำ
iPhone ไง
อันนี้มันกันน้ำอยู่
เรื่องนี้กับน้ำเนาะ
เออ
มันก็ละอ่อนน่ะ แล้ว
เกือบนี่มันจะเกือบเดินป่าหรือ
โอ้โหโอ้จะมาแบกนู่นแบกนี่ไง
ว่าเขาตะเบก
ไม่เนี่ย
เอ้าไอ้ห่ากูกำลังเซิร์งเลย
โอ
ว้าว
้
นี่มีข้าวโพดด้วย ข้าวโพด เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูหลามสามชั้นหน่อไม้ดอง เลิศมาก เลิศไหม
เลิศเยี่ยม
อี ทีแรกนึกว่าจะไม่ได้กินแล้วดูจากทรงกระบอกไม้ไผ่นะมันเล็กมากไง เราก็เลยลองใส่กระทะดู เพื่อเป็นการฆ่าเวลาระหว่างรอมันผลว่าใช้ได้
เด็ดตาม
รสชาติเผ็ดร้อน
ที่ต้องการ
สมใจอยากปิคนิควันนี้เนาะ
เด็ดครับ
ใครลองไปทำตามนะครับก็ไม่มีมีมีหมูสามชั้นมีหน่อไม้ดอง มีพริกมีหอมมีกระเทียม กะปิตะไคร้
แค่นั้น
คลุกคลักคลุกคลักยัดใส่กระบอกไม้ไผ่เผา กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็
กินอะไรก็กิน
เททิ้งไป โอเคครับ ขอบเอ่อสำหรับพี่น้องทุกท่านที่ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง yokbavit ด้วยนะครับ
<laughs> อย่าลืมนะครับติดตามกันเยอะๆนะครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต่อ มีเผ็ดหลาย
ล่องลอยครับล่องลอย
ไปไปปิดปิดปิด
เว้ย What the ป้านี่ยังอ่ะ
โอ้
ลุงลังนะเอ้ย
เออ
ไปเลยละป้าไปเลยละ
ไปไปปิดปิดปิด
เออ
ลุงลังเนี่ยป้าเหรอ ไงเนี่ย
สู้เหรอ
ตัวหายกะ
สู้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยกับข้าวหายกับข้าวหายให้
ระวังตีนระวังตีนจุ่มในกับข้าวด้วยเฮีย
อยากทำอะไรอยู่ครับ